ครับผมวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ samsung A12 กันนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูก่อนว่าเครื่องติดมาไหม อ๋อเครื่องติดอยู่แล้วครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับถอดถาดซิมออกมาก่อนเลย อุปกรณ์นะครับจอภาพนี้ก็หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีไขควงหน่อยนะครับตัวหนึ่ง ไขควงหนึ่งตัวนะครับ ไขควงสี่แฉกตัวนึง แล้วก็ยางรัดจอนะครับยางรัดแกงเนี่ยนะครับเอามาประยุกต์รัดจอได้ โอเคต่อมามาเริ่มแกะกันเลยครับผม ผมจะขอใช้เป็นแผ่นเหล็กนะครับในการแกะคลิปนี้ เพราะว่ากรอบเขาค่อนข้างจะแข็งหน่อย จริงๆใช้เล็บก็ได้นะครับใช้เล็บแกะเอาแต่นี่เล็บผมมันไม่มีแล้วต้องได้ใช้ ตัวงัดช่วยหน่อยนะครับ ระวังแพรนะครับมันจะมีแพรตัว แพรปุ่มกดของเขาอยู่ เปิดออกมานะครับ ปลดแพรก่อนเลย ต่อมานะครับขันน็อต ตัวนี้แพรจอเขาจะอยู่ อย่างนี้ ต้องขันทั้งตัวครอบบนและตัวครอบล่างออกนะครับ แล้วก็แกะตัวครอบออกมานะครับ อย่างนี้ สังเกตดูดีนะครับว่าเราขันน็อตครบทุกจุดยังถ้าขันน็อตครบทุกจุดแล้วลอง งัดขึ้นมาหน่อย แต่ทำไมดูเหมือนว่ายังแน่นมากเลย อ๋อต้องเอาออกข้างๆนะครับ โอเคต่อมาปลดขั้วแบตออกก่อนเลยนะครับ ปลดแผ่จอออก ปลดแผ่จอบนล่างนะครับ ซัมซุงแนะนำว่าให้ต้อง test จอก่อนทุกครั้งนะครับเพราะว่าบางทีจอมันจะ touch screen ไม่ได้นะครับ ต้อง fix touch ผมจะ test ยังไง ถ้ามันวางทาบไม่ได้คงต้องเอาจอเก่าออกก่อนนะครับดูก่อน ไปดูก่อน นี้ ได้ครับ ต้องเป่าเอาจอเก่าออกก่อนนะครับเดี๋ยว จอเก่าออก ต้องเอาจอเก่าออกก่อน วิธีเอาจอออกนะครับผมจะใช้เทปติดเพื่อไม่ให้กระจกมันกระจายนะครับ ถ้าท่านผู้ชมก็สามารถใช้คัตเตอร์นะครับงัดขึ้นมาได้เลย แต่จอมันจะกระจกมันจะกระจายเต็มโต๊ะนะครับถ้าทำอย่างนั้น ตัวนี้น่าจะมีกาวหลังจอด้วย มาเริ่มงัดกันเลยครับ ไม่ขึ้น โอเคครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะ test จอก่อนนะครับมันจะ test ยากหน่อยนะครับให้เราวางจอในลักษณะนี้ เดี๋ยวผมให้ดู วางจอในแนวนี้นะครับเอาแพรตัวล่างแปะลงไปแนวนี้ แล้วก็แพรตัวบนเราก็ทาบมาอย่างนี้เลย นะครับ test ได้เหมือนกันผมลองมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น A12 มันจะยากหน่อยต้องเอาแพร home มาพ่วงด้วย แล้วก็ใส่แบตเข้าไปเปิดเครื่อง อันนี้ผม test มาแล้วนะครับรอบหนึ่งเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะไปเอาจอออกเลย จอตัวนี้ผ่านอยู่นะครับ ถ้าใครจะ test นะถ้าใครไม่ test ก็ ไม่ต้อง test นะครับโอเคต่อมา จอตัวนี้ผ่านใช้ได้ ขั้นตอนเอาจอออกเนี่ยมันจะต้องไปเอาออกตรงถังขยะนะครับต้องเอาถังขยะมารองไว้ อย่างนี้ โอ้โห ท่านผู้ชม แบบอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรถึงต้องอย่างนี้มันจะเปื้อนนะครับมันจะเปื้อน เพราะว่ามันเป็นคิดว่าเป็นกาวหลังจอนะครับมันจะเหมือน A31S ที่ผมเปลี่ยนไปวันนั้น คือจอต้องเสียนะครับถ้าจะเอาออกส่วนมากแล้วเขาลอกกระจกกันนะรุ่นนี้ จะลอกคาบอดี้นะครับคิดว่า ขึ้นยากมาก กาวหลังจอไหมถ้าไม่หลังจอนี่คือ เดี๋ยว ดูก่อนถ้าไม่หลังจอนี่แกะง่ายนะครับ โอเคไม่ใช่กาวหลังจอนะครับแกะง่ายแกะง่าย ถังขยะก็ยังจำเป็นอยู่ เปลี่ยนมาเป็นปกใสนะครับ ระวังนะครับผม เปลี่ยนมาเป็นปกใสไล่กลิ่นนะครับ เห็นไหมครับพอเราติดตัวนี้ไว้นะ กระจกมันจะไม่กระจายตัวนะครับ มันจะทำความสะอาดง่าย ออกมาแล้ว จอเก่า ถังขยะไม่จำเป็น ไปครับกลับไปตัวเดิม ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาด body นะครับขูดกาวรอบๆใช้ตัวนี้ขูดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปขูดกาวเก็บเศษกระจกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน โอเคครับผมต่อมานะครับ จะเป็นขั้นตอนการทากาวหลังจากทำความสะอาดเสร็จ นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้ขูดกาวรอบๆออก ผมจะใช้ยางรัดแกงนะครับ ในการดึงจอลง ยางรัดแกงกับเทปใสนะครับ เทปใสตัวนี้ มันจะได้ดึงลงสนิทนะครับ ทุกมุม ทากาวได้เลยครับ กาวนี้แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ กาวใสกาวดำก็ได้ ถ้ากาวดำมันจะชื่อว่าเบอร์ T 7000นะครับ แต่มันจะแห้งไวหน่อย เหมือนเดิมครับผม หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ รูปร่างหน้าตากาวเป็นประมาณนี้ นะครับ โอเค ต่อมาจอมาใส่นะครับ จอนี้เราเอาเทปใส่ดึงแพรมันไว้หน่อยนะครับ แล้วก็พับตัวนี้ลงมาหน่อย ถ้าเป็น A12 มันจะมีช่อง2ช่องอยู่ตรงข้างล่างนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่แพรใหญ่ <coughs> แพรยาวจะสอดเข้าไปนะครับ ช่องนี้เป็นแพรเล็ก เราก็ต้องสอดแพรยาวเข้าไปก่อน อย่างนี้ แล้วก็เอาแพรเล็กลงไป แล้วก็ประกบนะครับ ประกบลงไปเลย พอประกบแล้วนะครับ ใส่แพรจอไว้เลยก็ได้นะครับ กันมันหลุด แบตก็ใส่ไว้เลยก็ได้ครับ ต่อมานะครับ ลูบกาวทิ้งเลย โอเคครับหลังจากเราลูบกาวให้สนิทแล้วนะครับเอาเทปมาดึงไว้ เทปใส่ดึง ใหม่นะครับ ด้านนี้หน่อย นี้ชุดกล้องผมจะแกะออกก่อนดีกว่า ไม่แกะดีกว่าครับ โอเคผมก็ใช้เทปใสดึงไว้ประมาณนี้นะครับเทปดึงจอไว้ แล้วก็เอายางมารัดซ้ำอีกรอบ มันจะต้องเป็นประมาณนี้นะครับซัมซุงเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องจอหนาหน่อยนะครับจอบางงาน ต้องรัดแน่นๆหน่อย โอเคครับผมเราก็รัดยางทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกันอีกครึ่งชั่วโมงนะครับให้กาวมันเซ็ตตัว ประมาณนี้รอกาวมันเซ็ตตัวเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ผมก็จะปล่อยไป โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบกันต่อเลยนะครับ หลังจากเราปล่อยไว้สักพักนะครับเดี๋ยวผมขอแกะยางหน่อย แกะยางแกะเทปออกนะครับกะว่ากาวมันแห้งเซ็ตตัวนะครับแล้วเราค่อยมาประกอบ ต่อมาก็แกะเทปนะครับแกะเทปที่เราพันไว้ขึ้น โอเคครับเดี๋ยวเรามาขันน็อตกันเลยนะครับผม ปิดเสียงก่อน ใส่ตัวครอบตัวล่างด้วยนะครับ ทำไม่ยากนะครับรุ่นนี้ทำง่ายพอสมควรเลย A12 นะครับ โอเค ต่อมานะครับใส่แพรปุ่ม ปิดเปิดนะครับ หรือปุ่มโฮมสแกนลายนิ้วมือก็ตรงนี้นะครับ ดูทรงแล้ว ใส่ให้มันได้ในลักษณะนี้นะครับ A12 ประกบเข้าไปได้เลย นี่ก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้ แล้วก็ใส่รหัสซิมเข้าไปหน่อย เปิดเครื่องเลยนะครับ โอเค ส่งงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับอันนี้ก็จบขั้นตอนการ เปลี่ยนจอ Oppo A12 แล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ